คุณธารีณานั้นนะครับ ได้อบรมลูกสอนลูกให้เป็นคนดี นะครับจนถึงทุกวันนี้ และก็อีกคนหนึ่งนะครับที่กำลังศึกษาอยู่สารศาสตร์นะครับ ทางครอบครัว แช่มโชตินั้นไม่มีอะไรตอบแทนท่าน นะครับ ก็ต้องขอให้กุศลจิตกุศลบุญนะครับที่ทางครอบครัวแช่มโชติและครอบครัวแดนานะครับ ที่ทำไว้ขอให้สะท้อนกลับไปหาทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง นะครับถ้าท่านใดที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ขอให้มีความสุข นะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับโดยเฉพาะครอบครัวแช่มโชติบอกว่าถ้ามีงานครั้งใดนะครับก็ขอให้บอกมาได้นะครับขอให้บอกครอบครัวมาหรือคนที่รู้จัก ทางครอบครัวแช่มโชติและบุตร นะครับแล้วคุณเฉลิมพล นะครับบอกว่ายินดี ที่จะรับใช้ทุกท่านทุกคนที่ทุกท่านทุกคนนั้นให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ในการสูญเสีย คุณธารีณาซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็น หัวหลักนะครับ ให้กับชีวิตนะครับสองท่านสองคนเลยนะครับก็ขอขอบคุณน้ำใจในทีตรงนี้ นะครับทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ
อยากรู้
ตัว
ยัง กูดูดบุหรี่อยู่ เก้าอี้นะครับ
เดี๋ยวผมเดินมา
ใช่ครับ ลูกน้องกูเป็นแย่งงานแล้วเว้ย เดี๋ยวเด็กโดน
น่าสนุก
หมอน ลงหลวงพ่อให้ลง หาแก้ปวด ลง
มาไม่ทัน
ผมนี่ติดตามแล้วไม่ทันแล้ว